โอ้ บ่แก่ มันแตกปัวๆ ในปากเลยค่ะ 30 กีบ ไส้อ่อนพี่น้อง ไส้อ่อนจ้า นี่นะจ้า
ไส้อ่อนอัวรัวจ้า เสือฮ้องไห้ 30 กีบ ตับหวานๆ เนื้องามๆ ผักหลายๆ จ้า มะระขี้นกก็มีมาพร้อม
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้า มากินซอยจุ๊นำกันจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ บักพร้าว บักพร้าวงัวเสือฮ้องไห้พี่น้อง นี่เนื้องามๆ อันนี้ตับนะจ๊ะ ตับต่อ ตับหย่อน นี่ ตับต่อ ตับต่อค่ะ ตับต่อ ตับหย่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย 30 กีบ น้ำแตกจักๆ อันนี้ไส้จ้า ไส้นะจ๊ะ ว้าย สาวมาเลยจ้ะ นี่ จะไส้อ่อน ตุ่มกินจั่งซี้เนาะพี่น้อง <laughs> ไปจ้ะ จวด กินอันใดก่อนพี่น้อง นี่แล้ว อยากซิมเบิ่งบักพร้าวนี่แล้ว เจ้าจักบาทก่อน ว้า เสียงไหมพี่น้อง กวาด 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 กินได้บ่นะ เป็นตาเป็นบักพร้าวแก่แท้เนาะบัดนี้ เสียง ฟึ้ง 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 ชิมมันก่อน โอ้ บ่แก่ มันแตกปัวๆ ในปากเลยค่ะ โอ้ แสบปากดีเป็นอันใดค่ะ กัดปากเจ้าของ จึ้ง ใส่ก่อน ซอยไปกินไป มันจั่งแซ่บพี่น้องค่ะ คำสองคำไป เดี๋ยวจัดลาบไส้อ่อน 30 กีบ ไส้อ่อนพี่น้อง เอาใส่ ไส้อ่อนจ้า นี่นะจ้า ผักใบหม่อนงามค่ะพี่น้อง เผ็ดแท้พี่น้อง จักสิเผ็ดแจ่วคือสิเผ็ดผัก ตับ ตัว ฮ้อนพี่น้อง เหงื่อแตก เหงื่อแตก คำเดียวหย่ำจนหลับพุ้นน่ะพี่น้อง